ทำน้ำจิ้มมาตอนไหน กินมะม่วง กินมะม่วงใส่กะปิสีจะอร่อยไหม กินมะม่วง กินมะม่วง ถ้าไม่อร่อยก็เติมผงชูรสอีกสักหน่อยแล้วเอาปลาร้าไปใส่อีกที อย่า อ๋อเดี๋ยวมันขาดน้ำปลาใส่ดูสิกินมะม่วงถ้าใส่น้ำปลาอย่าลืมน้ำตาล กินมะม่วง กินมะม่วง มาสิมากินมาชิม กินมะม่วง กินมะม่วงอร่อยอย่างนี้ลุงตู่ชอบกิน ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ทำเองดูไหมมันยากแค่ไหน ผมทำครั้งนี้ครั้งเดียว คราวหน้าคราวหลังไปทำเอาเอง คุณรู้บ้างไหมมันเหนื่อยแค่ไหน ใครอยากจะรู้ก็มาทำเอง ใครอยากจะรู้ก็มาทำเอง กินมะม่วงกันเถอะเรา Yes!